ไปดูกิจกรรมปลูกป่าเพื่อช่วยลดโลกร้อนกันบ้างนะครับ อุตสาหกรรมจังหวัดพัทลุงครับจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณกุศลปลูกป่าชายเลนลดโลกร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นางสาวอภิชยาพุทธิพงศ์ขอไปกับพุทธพงศ์อุตสาหกรรมจังหวัดพัทลุงนายอำเภอเขาชัยสนส่วนราชการประชาชนจิตอาสาและภาคเอกชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณกุศลโครงการปลูกป่าชายเลนลดโลกร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับที่บริเวณหาดพัดทองตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนซึ่งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพัทลุงร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลจองถนนเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลหลวงจังหวัดพัทลุงสงขลาและเครือข่ายอุตสาหกรรมรักสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุงจัดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและร่วมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
โดยร่วมกันในการปลูกต้นไม้เก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหาดพัดทองตำบลจองถนนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนที่สำคัญยังช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งช่วยกำบังคลื่นลมกระแสน้ำและพายุตลอดจนเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติมีไว้ให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ